เริ่มต้นเนาะเราขออนุญาตนะคะพาทุกๆคนค่ะไปดูภาพบรรยากาศงานพิธีพระราชทานเพลิงศพค่ะของคุณหญิงวิมลศิริไพบูลย์นะคะหรือว่าทมยันตีที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารเมื่อค่ำวานนี้ค่ะต้องบอกว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบง่ายไม่มีพิธีการใดๆมากมายตามความตั้งใจของทมยันตีที่ท่านเคยได้สั่งเสียกับครอบครัวเอาไว้ค่ะ
ครับ ซึ่งภายในงานนะครับนอกจากครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายแล้วเนี่ยก็มีเหล่าบรรดานักเขียนลูกศิษย์ที่เคารพรักรวมไปถึงคนในแวดการในแวดวงวงการบันเทิงนะครับทั้งผู้จัดละครคนดังอย่างเช่นพี่ไก่วรายุทธพี่ตู่นันทิดามาร่วมวางดอกไม้จันทร์ไว้อาลัยทมยันตีในวาระสุดท้ายด้วยนะครับ
ค่ะ
มีโอกาสพูดคุยกับพี่ไก่วรายุทธครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าความรู้สึกที่ผูกพันกับทมยันตีเนี่ยมีมาอย่างยาวนานมากๆยกให้เป็นครูทั้งด้านวรรณกรรมการใช้ชีวิตการทำงานแล้วก็นำงานเขียนของท่านเนี่ยมาสร้างสรรค์งานละครนับสิบเรื่องด้วยกันซึ่งเรื่องที่พี่ไก่โปรดปรานมากที่สุดคือเรื่องในฝันครับ
สมัยตั้งแต่เรายังเริ่มทำละครใหม่ๆเรียกท่านว่าป้าอีทแล้วก็ป้าอีทก็เรียกเราว่านางไก่เรื่องแรกที่ทำรุ่งสุดหัวใจพ่อไก่แจ้สิ้นสวาทพ่อครัวหัวป่าแล้วก็มีในฝันล่มฉับแล้วก็มาสุดท้ายคือดั่งดวงหฤทัยตัวหนังสือของป้าอีทเนี่ยมันมหัศจรรย์นะมันทำให้เรารู้สึกอารมณ์รู้จักตัวละครรักตัวละครท่านก็เคยชมพี่ครั้งแบบไก่เธอทำละครเหมือนเดินออกมาจากหนังสือฉันเลยอันเนี้ยทำให้เราปลื้มว่าเราสามารถถ่ายทอดตัวละครของป้าอีทเดินออกมาจากหนังสือได้นวนิยายของท่านเนี่ยไม่มีวันตายถึงท่านจะจากเราไปแล้วก็ตามแต่ทมยันตีกนกเลขาโรสซาเรนยังอยู่ในหัวใจของ ผู้อ่านนวนิยายทั้งประเทศ
แหมก็ต้องบอกเลยว่าพี่ไก่เองก็เป็นผู้จัดละครอีกหนึ่งท่านนะที่ได้มีโอกาสเนี่ยนำบทประพันธ์นะคะที่ทมยันตีได้เคยได้เขียนไว้หลายเรื่องมากๆจริงคุณผู้ชมถ้าเราได้เคยติดตามกันมาซึ่งต้องบอกว่าในงานนะคะผู้ที่มาเดินทางร่วมไว้อาลัยเนี่ยก็จะได้รับของที่ระลึกค่ะเป็นเข็มกลัดจากล้านนาเทวาลัยนะคะพร้อมกับนี่ค่ะเข็มกลัดหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะพร้อมกับหนังสือด้วยที่เราเคยนำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วนะคะชื่อหนังสือว่าชีวิตหลังความตายนั่นเองที่ท่านเองก็ได้เคยเขียนไว้ในนามปากกาตอนนั้นว่ามายาวดีด้วยค่ะ
ครับ อืม ส่วนหลังจากนี้นะครับทางครอบครัวจะนำอัฐิส่วนหนึ่งเก็บไว้ที่บ้านย่านลาดพร้าวนะครับอีกส่วนหนึ่งจะนำไปเก็บไว้ในสถานที่เก็บอัฐิที่สร้างไว้ในล้านนาเทวาลัยจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเราขอแสดงความเสียใจแต่แน่นอนว่าทุกผลงานทุกความรู้สึกความรู้ที่เราได้รับมาก็คงจะอยู่กับเราตลอดไปนี่แหละครับ
ค่ะ